ไปดูนี่ดูรถนิสสันดีกว่า ว้าวโคตรสวยเลย เดี๋ยวจริงดิ ว้าวโคตรสวยเลยไปหาสั่งกันดีกว่า นี่ร้านไหนดีเอออันนี้แล้วกัน ก็กดตรงนี้แล้วกันนะ กดดิ โอเค รอพรุ่งนี้เช้า นาทีต่อมาไม่รีบโทรศัพท์มาตั้งหนึ่งนาทีแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ของจะมาวะ เจ็บคอว่ะไปกินน้ำสักหน่อย <coughs> ใครวะเนี่ย เข้าสุดแล้ว เขาแล้วทำไมกล่องมันเป็นอย่างนี้ โอ้เด็กนี่ถีบไม่
หนึ่งนาทีต่อมา
นะทุกคน ของกัน ที่มีคนส่งส่งของโคตรเถื่อนอ่ะ มาแกะดีกว่า มาดูเขาดิ ผมจะไปแกะทางนี้นะมันดูไม่มีอะไร ก่อนที่ข้อมูลจะเต็มเนาะ สำหรับเอ่อที่เป็นคนที่เป็นเด็กๆอยู่ก็ให้พ่อแม่แกะดีกว่า เวลาเด็กๆใช้เอ่อคัตเตอร์ก็ระวังกันด้วยนะ นี่นะทุกคนข้างหลังก็จะเขียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวนะ ด้านหน้าก็ นี่ก็โลโก้โทมิก้า เป็น number สิบสามน่าจะเป็นแบบที่สิบสาม เป็น nissan GTR นะผมก็มีอยู่สามคัน เป็น จี ที สามนะ นี่ครับทุกคน ขาวแดงขาวแล้วก็ดำ เบิร์ให้ได้ให้ดูลายก่อน นะทุกคนผมจะไม่แกะนะ ผมไม่อยากแกะผมเสียดาย ก็เขียนว่า NISMO ก็มีคู่มือเหมือนคู่มืออยู่ข้างใน เป็นเปิดประตูได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะแกะใช่ไหม แกะดีไหม แกะดีไหมเนี่ย โอเคแกะดีกว่า อ่ะ นี่ครับ เป็น คู่มือนะ เดี๋ยวผมแกะก่อนประมาณนี้เลยนะทุกคน เปิดประตูได้ด้วยนะ สีดำล้วน มีโชคด้วย สำหรับวันนี้นะบ๊ายบาย